อย่าให้ขยะมันรกทำอย่างไรจากขยะอย่าให้มันเป็นขยะช่วยกันทำช่วยกันดูแลรักษาตัวนี้เพราะว่าการย่อยสลายในธรรมชาติเขาจะใช้เวลาอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ ปีเราเอามารีไซเคิลแล้วอย่าเอาขยะมาทำขยะเพิ่มเรามาช่วยกันลดโลกร้อนด้วยกัน
พ่อครับ แนะนำตัวจักหน่อยแหน่ครับ
ผมนายบุญศรีศรีกุลนะครับเป็นอดีตพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหลังจากเกษียณเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาประสบภาวะโควิดเล่นไปเล่นมาก็เลยไปพ้อว่าขวดพลาสติกเฮ็ดประโยชน์อีหยังได้แน่และสามารถเฮ็ดเป็นสินค้าได้บ่ก็เลยนำมาประยุกต์ผลิตนู่นนี่นั่นจนกว่าอยู่ประมาณปีหนึ่งจังได้เป็นไม้กวาดรักโลกขึ้นมาเนี่ยครับมีขั้นตอนเริ่มต้นก็คือหนึ่งตัดก้นขวดครับการตัดก็ต้องเบิ่งเลี่ยงจากเส้นนี้กับเส้นขวดมันที่ได้พอดีครับเพราะว่ามีคัตเตอร์อยู่จำเป็นตั้งแต่ลิตรหนึ่งขึ้นไปครับมันตัดก้นออกครับเพราะว่าส่วนก้นมันแข็งแล้วก็บ่สามารถเฮ็ดหยังได้แล้วก็เฮ็ดยากครับตรงนี้แต่ก่อนก็ใส่กรรไกรตัดแต่ความซ่ามันเกิดขึ้นครับก็เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมาใส่เพื่อความรวดเร็วถ้าหากว่าขวดลิตรว่างปั๊บมันสิพอดีปั๊บหมุนได้เลยหลังจากนี้ก็เอาไปทำความสะอาดครับไปล้างเพราะว่าส่วนมากมันเป็นขยะรับซื้อมาจากธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดงไปรับซื้อเขาเจ้ามาโดยที่ท่านนายกเป็นผู้ support เรื่องขวดท่านเป็นผู้ดำเนินการเพราะว่าท่านมีธนาคารขยะของท่านบัดนี้เพิ่นก็เลยอยากให้ได้ตัวนี้เพิ่นก็เลย support กันแล้วก็มาคันถ้าหากว่าขวดสะอาดจังซี่เฮาก็บ่ต้องทำความสะอาดเพราะว่าการถ้าหากว่ามันเป็นขยะจากมันเปื้อนอีหยังแน่เฮาต้องมาทำความสะอาดพอทำความสะอาดแล้วก็เอามาตัดความห่างของเส้นนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเกินบ่ได้ขาดบ่ได้การตั้งไว้ดังดีครับเส้นมันที่ออกมาเสมอกันครับถ้าขวดลิตรที่อยู่ประมาณสิบเมตรครับถ้าลิตรครึ่งขึ้นไปจะได้ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็มาตึงครับบัดนี้มันเป็นยิกๆงอๆมันบ่เข่งก็ต้องมาตึงเขาแบบซะก่อนครับเขาแบบเพื่อเอาไปต้มให้มันเซ็ตตัวมันจะได้แข็งแล้วก็ตรงเพราะว่านอนจังซี่ไปเฮ็ดในกวดมันก็กวดหยังบ่ไปที่แรกก็ค้นหาว่ามันเฮ็ดจังไหนมันจังสิแข็งเฮ็ดไปสารพัดหาสารเคมีหยังมาใส่ก็คือเก่าสู่เฮ็ดจังซี่แล้วเอาไปต้มสู่ต้มบ่ได้ครับเพราะว่าพลาสติกมันเป็นวิทยาศาสตร์นิดนึงเพราะว่าพลาสติกถือความร้อนมันสิเซ็ตตัวมันแล้วก็มันสิพันพอพันแล้วมันก็แข็งตัวหลังจากพันแล้วมันก็เอามาต้มครับหลังจากพันเข้าแบบเรียบร้อยแล้วครับมันมันสิได้อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยมันก็อ่อนๆอยู่เนี่ยครับวันนี้น้ำต้องเดือดครับต้มประมาณห้านาทีมันสิออกมาประมาณนี้ครับนี่หลังจากถือความร้อนแล้วมันสิเซ็ตตัวคันว่าแบบวิทยาศาสตร์คือพลาสติกถือความร้อนมันก็สิเซ็ตตัวมันสิหดตัวหดตัวแล้วมันสิพันนี่บ่ายมึงดูครับมันสิเป็นพันหลังจากนั้นก็มาตัดออกจากแบบครับตัดแต่งแล้วมันสิออกมารูปแบบบัดนี้นับหนึ่งมัดเนี่ยมัดน้อยเนี่ยยี่สิบเซนครับขั้นตอนต่อไปเป็นการเข้าด้ามครับด้ามก็สิอยู่ประมาณนี้ครับความยาวสิอยู่เมตรสี่สิบเซนตัวนี้ก็อยู่ที่ สองจุดห้า เซนครับต้องใส่ไม้กางเขนน้ำครับเพื่อไปกอดให้เส้นพลาสติกมันอยู่ครับแล้วก็ใส่ลวดน้ำไม้ไผ่ธรรมดาบ้านเฮาปลายไม้ครับขวดสำหรับมา เวลาเฮาเขาด้ามเขาเฮ็ดด้ามเรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเป็นครอบครอบเพื่อความสวยงามคันถ้าบ่อันนั้นมันมันก็ความสวยงามสิบ่มีในหลังจากเขาด้ามขั้นตอนขั้นถักลายหางงูหลังจากนั้นก็มารวบอ่าทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบมัดครับแต่ละมัดมียี่สิบเส้นรวมแล้วสี่ร้อยเส้นความยาวอยู่ที่สี่สิบเส้นห้ามเกินห้ามขาดเพราะว่าคันถ้าเกินความแข็งแรงบ่มีมันสิอ่อนถ้าหากความสั่นบ่สวยงามพร้อมใช้งานครับแข็งสำหรับไม้กวาดด้ามนี่ทางกลุ่มเนี่ยรับประกันอยู่สองปีอายุใช้งานได้ทุกอย่างเป็นยักษ์ใหญ่ก็ได้เป็นไม้พื้นก็ได้โดยเฉพาะพวกเลี้ยงหมูดันเลยครับดันขี้หมูไปเลยครับบ่เปื่อยครับอายุใช้งานนี่สองปีคือหนึ่งมีข้อห้ามอยู่สามข้อหนึ่งอย่าให้ไปกวดใกล้ไฟสองอย่าไปใกล้น้ำร้อนสามอย่าไปตั้งตากแดดคันไปตั้งตากแดดเขาเสียรูปเสียทรงของเขาบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไปถือความร้อนบ่ได้มันสิเสียทรงถ้ากวาดไปตรงนี้มันเปื้อเปื้อนน้ำใส่กะละมังล้างออกขาวจั่วคือเก่าคันซื้อด้ามเดียวราคาร้อยบาทครับถ้ายี่สิบด้ามขึ้นด้ามละแปดสิบส่งถึงที่ครับ
พ่อครับ หากมีคนอยากเข้าไปศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำ พ่อยินดีบ่ครับ
ยินดีด้วยความเต็มใจที่มาใกล้มาไกลก็พร้อมที่จะแนะนำให้ครับและทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเรามาช่วยกันทำลายขยะที่ย่อยสลายยากในธรรมชาติร่วมกันครับ
พ่อครับ ฝากพิกัดช่องทางการติดต่อจักหน่อยแหน่ครับ
สำหรับพิกัดหมู่บ้านบ้านห้วยทรายหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหรือสิผ่านทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดงก็ได้ครับทางเพจ เฟซบุ๊ก ก็มีครับพิมพ์คำว่าบุญศรีศรีกุลก็สิขึ้นมาทาง เฟซบุ๊ก ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า สี่ครับก็ขอฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับขยะครับอย่าให้ขยะมันรกทำอย่างไรจากขยะอย่าให้มันเป็นขยะช่วยกันดูแลรักษาตัวนี้เพราะว่าการย่อยสลายในธรรมชาติเขาจะใช้เวลาอยู่สี่ร้อยห้าปีโดยประมาณ แต่จากสีแมนหรือว่าแมนขันบ่เสียก็ถ้าเบิ่งเอาผมก็บ่เข้าใจว่ามันจริงหรือบ่จริงเพราะว่าอันนี้มีแต่นักวิทยาศาสตร์เขาว่าไว้เราเอามารีไซเคิลแล้วอย่าเอาขยะมาทำขยะเพิ่มเรามาช่วยกันลดโลกร้อนด้วยกันขอบคุณครับ